ไม่ว่าโลกจะกว้างแค่ไหน แม้เส้นทางจะยาวไกลเท่าไร เป็นเพียงสิ่งที่คน สมมุติเอาไว้ บนโลกแห่งความมืดมนยังมีคนทุกข์
วันที่12นี่ยังไม่เห็นว่าเขานอนกันยังไง แต่ส่วนตัวแล้วนี่ นอนในเต็นท์ เนี่ยประมาณตีสองกว่าๆคือตอนนอนก็ปกติธรรมดานะก็นอนในเต็นท์ ประมาณตีสองกว่าๆมัน สั่นมาอีก ก็ได้ยินเสียงคนร้อง คนก็ พระเณรร้องอ่ะ เราก็ตกใจเสียงร้องทีนี้ คือกำลัง ลองนึกภาพว่าคนกำลังนอนหลับอยู่ แล้วมีคนร้องขึ้นมาเสียงดังในขณะนั้นคือเราอยู่ในสถานการณ์เฝ้าระวังแผ่นดินไหวนึกออกนะ ก็ตกใจครับ พอตกใจก็ลุกขึ้นหาทางออกไม่เจอ หาทางออกจากเต็นท์ไม่เจอ ก่อนนอนได้ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าเปิดยากนี่จะฉีกเลยเต็นท์เนี่ย จะฉีกเลยปรากฏว่าฉีกเลย นี่คือ จิตของคนเรานะขนาดเป็นพระนะนี่ยังตกใจฉีกเต็นท์ขาดพุ่งออกมาจากเต็นท์ ด้วยความรวดเร็ว เห็นบางคนลุกขึ้นจะวิ่งไปทั้งเต็นท์เลย เนี่ย พอออกมามันก็ยังสั่นอีก แล้วสักพักหนึ่งก็เขย่าอีกประมาณตีสามนิดหน่อยแต่อันนั้นมันไม่แรงมาก แล้วก็ตื่นแล้วพอตื่นแล้วมันก็เลย ความตกใจมันก็ลดลง มีบางท่านไม่นอนทั้งคืนเลย นั่นคือคืนวันที่12ตื่นเช้ามาวันที่13เราก็ เดินทางอีกไม่ได้เดินทางไปข้างนอกนะ อยู่ในกรุงกาฐมาณฑุนั่นแหละ ได้ตามพระอาจารย์มหานิพนธ์ ตามพระอาจารย์มหานิพนธ์ ไปเยี่ยมชาวบ้านที่พักอยู่ตามถนนทีนี้ ที่ถามว่าเขานอนกันยังไงชาวกรุงนะ เขานอนตามถนนวงแหวนที่เขากำลังสร้างอยู่ ถนนวงแหวนรอบนอก เขากำลังสร้างอยู่ เขาก็มากางเต็นท์นอนตามถนน ที่กำลังสร้างซึ่งไม่ ตรงนั้นก็คือไม่มีรถวิ่งอะนะไม่มีรถวิ่ง ส่วนหนึ่งนอนตามถนนวงแหวน กางเต็นท์นอนเป็นชุมชน ชุมชนนี้มานอนเต็นท์เนี้ย เต็นท์ยาว คนเขาก็มาอยู่กันเป็นชุมชน บางคนที่อยู่ใกล้ๆนั้นน่ะก็มาเป็นครอบครัวแต่ส่วนใหญ่จะหลายครอบครัวอยู่ด้วยกัน เน้นที่คนแก่แล้วก็เด็ก คนแก่แล้วก็เด็กส่วนผู้ชายหรือว่าบางคนที่ต้องไปทำงานก็ ยังต้องไปทำงานอยู่ แต่เราก็ไปตอนกลางวันก็ไปเยี่ยม ในเมืองนี้เขาก็มีพอมีเงินมีทองอยู่บ้างแหละมีเงินมี ไม่ลำบากเรื่องข้าวปลาอาหารเท่าไหร่แต่ก็เห็นอยู่ว่าเขาเลี้ยงอาหารกันเอง อยู่บ้าง เราก็ไม่มีอะไรมากเราก็มีซื้อขนมจากร้านหน้าที่พักเราแหละ แล้วก็เดินแจก ไม่ได้แจกทุกคนหรอกก็แจกเฉพาะเด็ก กับคนแก่หรือใครที่เดินมาขอก็ให้ เพราะว่าเรา ไปครั้งนี้คือเน้นไปเยี่ยม ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ถามไปเยี่ยม เขาก็ดีใจนะตรงนี้เขาดีใจเพราะว่า ในเมืองเนี่ยเขาจะรู้จักพระบางส่วน บางคนเขาจะรู้จักพระแต่ไม่รู้ว่าพระมาจากไหนนะเนี่ยบางทีเขาก็เรียกเราลามะ ลามะนี่เขาเรียกพระ สายทิเบตนะเขาเรียกพระของเขาอยู่แล้ว บางคนก็รู้จักวัดวิศวสันติ วิหาร แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางคนรู้จักวัดสระเกศ <laughs> เขารู้จักวัดสระเกศด้วย เขาบอกว่าเจออยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขามีญาติที่เคยมาบวชที่วัดสระเกศ แล้วเขาก็เคยมาวัดสระเกศด้วยเขาเคยมา ภูเขาทอง ก็เคยมาเขาดีใจมากพูดไปยิ้มไป พอรู้ว่า เรามาจากวัดสระเกศ เรามาจากประเทศไทยเขาดีใจมาก แทนที่ เราจะถามว่าเขาอยู่ยังไงเขายังถามเรากลับคืนมานะว่าเป็นอยู่ยังไงลำบากไหมอะไร <laughs> คือเขารู้อยู่แล้วว่าเรามาจากประเทศไทยที่ไม่มีแผ่นดินไหวแต่พอไปอยู่แล้วมันเจอแผ่นดินไหวเขาก็เป็นห่วงเรา เขาก็ถามเราคืนอย่างเงี้ย <coughs> คือเดินในกรุงกาฐมาณฑุเนี่ยคนส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษสื่อสารภาษาอังกฤษ ในขั้นตอนง่ายๆในระดับง่ายได้เขาเข้าใจ เขาก็ดีใจ เราสิ่งแม้ว่า ของที่เราถือไปมันก็เป็นแค่ขนมเป็นขนมเค้กจากเมืองไทยแล้วก็เป็นขนมที่ซื้อจากร้านค้าบ้านเขานั่นเองแหละ แต่การที่เราไปพูดคุยกับเขา ไป ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง มันทำให้ ความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้น ในใจของเขา ว่าความลำบากแบบนี้ยังมีพระเป็นห่วงนะยังมีคนไทย ที่ส่งของไปให้ที่มาเยี่ยม ที่พระไทยมาเยี่ยมเนี่ย มันก็เกิดความรู้สึกดีเกิดขึ้น อันนี้ บ้านที่ว่าเนี่ยเขายังพาไปดูเต็นท์เขาเลย ว่าเต็นท์เนี้ยน้องเขาที่เคยบวชหรือว่า อยู่เมืองไทยเนี่ยส่งมาให้ แล้วเนี่ยบางคนยังเอาเงินมาใส่มือให้เรา5 รูปี10 รูปี เนี่ย ขนาดเขาลำบากกว่านั้นเขาเห็นพระเขาก็ยัง เขาทำบุญบางคนเป็นชาวพุทธ แล้วก็ เราจะไม่รับเขาก็ไม่ยอมอยู่เหมือนกัน <laughs> เราจะไม่รับเขาก็ไม่ยอมเขาก็ยังเอามาใส่มือให้เรา แล้วก็เดินตามถนนวงแหวนนั่นนะตามพระอาจารย์มหาสุพจน์ไป ตามพระอาจารย์มหานิพนธ์ พระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลไปแล้วก็ติดตามไปพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล ก็ไปกัน4รูปเราก็ไปกัน4รูปเป็น4รูปเดินทักทายเดินเต็นท์ไหนก็แวะถามไทย ว่าอะไรยังไงบ้านพังไหมอย่างเงี้ย คุยไปคุยมาก็คุยเรื่องอื่นบ้างคุย ถาม <laughs> อายุยายบ้างยายก็เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้มายายเล่าเป็นภาษาเนปาล หลานคนแปล บางทีหลานก็หันไปถามยายยายอันนี้มันคืออะไรยายก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ <laughs> ไม่ใช่หลานก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ยายเล่าบางทีก็แปลไม่ถูกเหมือนกันก็ค่อยๆก็ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพราะเราก็นั่งพื้นกับเขาคุยกับเขา บางจุดก็นอนในท่อน้ำ ท่อระบายน้ำที่เขาจะมาสร้างท่อระบายน้ำตามถนนอยู่แล้ว จุดนั้นมันเป็นจุดที่วางท่อมาถึงพอดีมันก็เลยเหลือท่อไว้เยอะ หลายคนก็ไปอยู่ในท่อ ก็ไปอยู่ในท่อ นอนในท่อ นะ บางคนก็อยู่กับหลานยายแก่ๆนอนอยู่กับหลาน มาถามว่าพ่อแม่เขาไปไหนพ่อแม่เขาทำงาน นะเพราะ ถึงแผ่นดินมันจะไหวอยู่คนก็ยังจะต้องไปทำงานหาเลี้ยงชีพนั่นเอง
ยามใด ต้องเผชิญเรื่องราวโหดร้ายนานา ดังเปลวเทียนท่ามกลางพายุโหมซัดใส่ ขอ อย่าท้ออย่าทุกข์ร้อนใดๆเพราะยังมีแสงแห่งดาวนำทาง ยามใด